J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ ที่เราจะได้มาเจอกันนะครับ เป็นไงครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันดีนะอ่ะก็อย่าดื้อนะครับ กับคุณพ่อคุณแม่นะไม่เอานะครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยระหว่างที่นักเรียนหยุดเรียนนี้นะครับ แล้วก็ทบทวนในวิชาต่างๆ คลิปในวิชาต่างๆนะครับ นักเรียนก็คอยดูแลเอาใจใส่ด้วย นักเรียนไม่ต้องกลัวครับ นักเรียนอีกสัปดาห์เดียว นักเรียนก็จะได้มาโรงเรียนแล้วจะพวกเราก็จะได้มาพบมาเจอกันนะครับ ได้มาเรียนกันนะฮะ มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับอ่าคุณครูก็เป็นห่วงพวกเราเหลือเกินนะครับ และคุณครูก็ห่วงตัวเองเหมือนกันนะครับ เขาบอกคนเรานั้น ก่อนที่ไปรักใครให้รักตัวเองก่อน ก็คือต้องดูแลตัวเองก่อนนั่นเองนะเราดูแลตัวเอง เรามีเรี่ยวมีแรงเราถึงจะไปดูแลคนอื่นได้นะครับ ทีนี้ในวันนี้ก่อนที่เราจะเข้าเรียนนะครับ คุณครูก็จะทบทวนความรู้เดิมนะครับ เริ่มตั้งแต่แรกเลยไหม นักเรียนจำได้ไหมครับ อาเซียนเราตั้งเมื่อไหร่ หนึ่งสิงหาคมนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ นะมีประเทศไทยมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับ ต่อจากนั้นก็มีบรูไนเวียดนามนะครับ ลาว เมียนมา และกัมพูชาก็เข้ามาร่วมในทีหลัง และต่อมาเราก็จนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราก็ได้เข้าสู่บทบาทของการเป็นประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ และนับจากนั้นเราประชาคมอาเซียนเราก็ได้เริ่มบทบาทอย่างเต็มที่ และคุณครูก็ยังได้พูดถึงเรื่องของบทบาทของไอ้ประชาคมอาเซียนในเรื่องของ การเมืองและความมั่นคงไปแล้วนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าถ้าหากบ้านเมืองของอาเซียนเราประเทศใดก็ตามนะครับที่มีความสงบสุขมีสันติภาพ นะ ประเทศนั้นก็จะมีแต่ความสุขประชาชนก็จะอยู่ อย่าง สุขสบายนะครับอันนั้นเป็นเรื่องความรู้เดิมที่เราได้พูดกันนะครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้ว วันนี้เราจะพูดกันถึงประชาคมอาเซียน ในหลักที่สองนะครับ ในหลักที่สองหรือประชาคมอาเซียนหลักที่สองนี้ก็จะพูดถึงขอในเรื่องของ เศรษฐกิจ อาเซียน นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในเรื่องของเศรษฐกิจอาเซียนนั้น นะฮะ ก็จะพูดกันถึงในเรื่องของแผน ปฏิบัติ เกี่ยวกับตลาดการค้า จากองค์ประกอบเหล่านี้ อันแรกนะครับ นักเรียนนักเรียนเปิดหนังสือดูไปด้วยก็ได้นะครับ ก็จะพูดการในเรื่องของการไหลเวียนของสินค้าอย่างเสรี นะฮะ อย่างเสรีเลยนักเรียนนั่นก็หมายถึงในในประเทศอาเซียนเนี่ย สามารถส่งสินค้า ไปขายในประเทศกลุ่มอาเซียนได้อย่างเสรี นะครับแต่ต้องจำไว้นะนักเรียน ต้องเป็นสินค้าที่ถูกกฎหมายนะครับ นะฮะจำไว้นะไม่ใช่ว่าส่งยาเสพติดนี่ไม่ใช่ นักเรียนต้องเข้าใจก่อน นะในกลุ่มประเทศอาเซียน ต่อไปไปดูตรงสีส้ม การไหลเวียนเงินทุนอย่างเสรี นี่เงินทุน ฉะนั้นเราเห็นว่าในกลุ่มประเทศอาเซียนเรา เราสามารถ ประเทศไอ ประเทศไออะไรล่ะ พวกนักลงทุนของอาเซียนเรา ก็เข้าไปลงทุนในประเทศนั้นๆได้ นะครับ ทีนี้พอเข้าไปลงทุนเป็นยังไงครับผลผลจะเป็นยังไง ประชากรในประเทศนั้นๆก็จะได้มีรายได้มีงานทำ นะครับ ทีนี้พอประชากรมีรายได้มีงานทำเป็นยังไงครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาประประชาชนก็ ดีขึ้น ต่อไปไปดูเรื่องการลงทุนอย่างเสรี นะฮะการลงทุนเมื่อกี้การใช้เงินทุนนะครับ ทีนี้ไปลงทุน ก็ลงทุนบอกแล้วนะมันมัน มันตอบสนองกับ ในหัวข้อที่แล้วนะครับ นะคือไปลงทุนได้ไม่ ทำให้อาเซียนเรามันมีการไหลเวียนทางด้านเศรษฐกิจ กันอยู่ภายในอาเซียน นะครับ ต่อไป ไปดูอีกอันหนึ่ง มันก็จะเป็นเรื่องของการไหลเวียนในเรื่องของงานบริการ นี้นักเรียนไปดูก่อนว่าคำว่าบริการบริการคือการให้ความสุข นะ ให้ความสุขให้ผู้อื่นได้มีความสุขความสะดวกสบายเนี่ย นะฮะ ซึ่ง สบายทั้ง ทั้งสบายใจทั้งคนที่ให้และคนที่รับ นะครับนี่อันนี้จะถือว่าเป็นการบริการนักเรียนก็ส่วนมากนักเรียนจะเห็นในเรื่องของด้านใดครับนักเรียน ด้านการท่องเที่ยวใช่ไหมฮะเราจะเห็นว่า ทุกวันนี้ประเทศในอาเซียนเราเนี่ย มีการแข่งขันกันในเรื่องของ การบริการนักท่องเที่ยวกันมาก นะครับ ต่อไป เราก็จะพูดถึงการไหลเวียนแรงงานฝีมือ แรงงานฝีมือนะครับ ในประเทศอาเซียนด้วยกัน นะครับ อันนี้ก็ ในเรื่องของแรงงานนั่นเองนะ เราก็มาดูเลยอย่างประเทศไทยเราก็มีแรงงานจากต่างชาติแรงงานต่างด้าว หลายๆชาติก็เข้ามาทำงานในประเทศไทยเรา นะครับ นะ ทีนี้ นักเรียนมาดูนะครับประชาคม ด้านเศรษฐกิจอาเซียนต่อนะฮะ เขาบอกว่ามุ่งมั่นให้เกิดการรวมตัวกัน ทางเศรษฐกิจและการอำนวยความสะดวกในการติดต่อค้าขาย ระหว่างกันอันจะทำให้เกิด ภูมิภาค ที่มีความเจริญมั่นคง และสามารถแข่งกับ ภูมิภาคอื่นหรือประเทศที่อยู่นอกภูมิภาคของเรานะครับอันนี้นักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่า คือเป็นการสร้างตัวเองให้เข้มแข็ง พอเราเข้มแข็งแล้วเราก็สามารถที่จะ ไป แข่งขันกับ ประเทศอื่นๆในโลกที่เขามีมหาอำนาจทางเศรษฐกิจนะครับอันนี้ ทีนี้เรามาดูเป้าหมายนะครับเป้าหมายของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ เป้าหมายที่หนึ่งนะครับ ทำให้การไหลเวียนนะฮะเมื่อกี้อย่างที่คุณครูพูดให้นักเรียนฟังตั้งแต่ทีแรกนะครับ ทำให้เกิดการไหลเวียนของสินค้า การบริการ การลงทุน เงินทุน แรงงานฝีมือการพัฒนาทางเศรษฐกิจ ให้เป็นไปอย่างเสรี และเป็นการลดปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนักเรียนจะเห็นได้ว่าอย่างที่คุณครูพูดนักเรียนฟังจากทีแรกแล้วว่า ภายในปีสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะเป็นประชาคมอาเซียนอย่างสมบูรณ์แบบนั่นก็หมายถึงปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นสามเสาหลักที่เราเคยพูดที่ครูเคยบอกนักเรียนตั้งแต่คลิปที่สองนะนักเรียนจำได้ไหมครับ ความมั่นคงทางการเมืองปัญหาเศรษฐกิจด้านสังคมและวัฒนธรรมเนี่ยก็จะต้องดีขึ้นภายในปีสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทีนี้เราไปดูเป้าหมายที่สองนะครับ เป้าหมายที่สองของประชาคมอาเซียน เขาบอกว่าทำให้อาเซียนเป็นตลาดเดียว คือมีมาตรฐานเดียวเหมือนกันหมดนะโดยมีมาตรการใหม่ๆในการปฏิบัตินะครับ โดยยึดถือเศรษฐกิจเดิมนะฮะนะก็อย่างเช่นสิงคโปร์เนี่ยเขาถือว่าเขาเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีที่สุดในอาเซียนนะฮะนักเรียนทราบไหมครับสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ถึงจะเป็นประเทศที่เล็กๆแต่ในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเขามีความเจริญมากระดับโลกเลยทีเดียว ทีนี้ไปดูเป้าหมายข้อที่สามให้ความช่วยเหลือแก่กันในประเทศอาเซียนนะครับคำว่าให้ความช่วยเหลือแก่กันในประเทศอาเซียนนักเรียนต้องเข้าใจก่อนว่าในประเทศอาเซียนนั้นฐานะทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกันนะเราก็ต้องลดช่องว่างอย่างนี้เนี่ยเรายกตัวอย่างนะครับอย่างในประเทศกัมพูชา ลาว หรือสปสปปลาวเนี่ยนะครับ เมียนมา และเวียดนาม นะก็ถือว่า ช่องว่างในเรื่องของเศรษฐกิจยังมี มีระดับห่าง นะครับเราก็จะลดช่องว่างตรงนี้โดยการช่วยกัน มาพัฒนาประเทศเหล่านี้ นะครับ นะครับเพื่อความเข้มแข็งของอาเซียนต่อไป ส่วนในข้อที่สี่ เป็นการส่งเสริมความร่วมมือ นะในเรื่องของนโยบายการเงิน เศรษฐกิจมหภาค นะครับ คือโดยรวมนั่นเอง นะ ช่วยเหลือกัน ตลาดเงินทุนตลาดเงิน นะตลอดจนการประกันภัยภาษีอากรโครงสร้างพื้นฐาน เช่นไฟฟ้าน้ำประปาถนน นะ หนทางนะครับ นะ ในทุกๆด้าน ให้ความร่วมมือช่วยเหลือกัน เนี่ยอย่างเช่น การคมนาคม การคมนาคมไม่ใช่แค่ขนส่งอย่างเดียวนักเรียน ต้องสะดวกด้วย และก็ถึงกัน เนี่ยอย่างในประเทศไทยเราเนี่ย ถือว่าเป็นศูนย์กลางการคมนาคมการท่องเที่ยวเลยนะครับ นักเรียนจะไปเที่ยวไหนไปเที่ยวจีนผ่านไทย นักเรียนจะเดินทางโดยรถยนต์ ก็ผ่านไทย ทางเครื่องบินก็ผ่านไทยคือตอนนี้ประเทศไทยเราเป็นเหมือนศูนย์กลาง นะฮะ ฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกัน นะนี่เป็นการยกระดับ นะฮะยกระดับ ชีวิตความเป็นอยู่ ในทุกด้านเลยนะครับ และที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่อง ของแรงงาน นะฮะแรงงานเราก็ต้อง ยกระดับ ให้สูงขึ้น เพื่ออะไรครับเป็นที่รองรับ หรือเป็นที่ต้องการของประเทศต่างๆในโลกนี้ นี่เราไม่ใช่แค่เฉพาะในอาเซียนเราเท่านั้นนะครับแต่ไปถึงประเทศที่ นอกกลุ่มอาเซียนของเราด้วย ทีนี้เราไปดูแรงงานที่เสรีในอาเซียนนะครับ นะครับแรงงานเสรีคำว่าเสรีคืออิสระนั่นเองนะครับ สามารถย้ายแรงงานฝีมือนะครับระหว่างประเทศอาเซียน นะฮะในประชาคมอาเซียน นะครับ ทีนี้ก็ต้องมีข้อตกลงหรือข้อแลกเปลี่ยนกันนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดแปดสาขาอาชีพที่สามารถเคลื่อนย้ายหรือแลกเปลี่ยนกัน นะครับ อันนี้ก็มีผลจากการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่เก้าที่เกาะบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย อันนี้ก็ได้ทำข้อตกลง ยอมรับร่วมกัน นะฮะในการเคลื่อนย้ายในเรื่องของการบริการ สินค้า แรงงาน การลงทุนอย่างเสรี โดยกำหนดให้ ผู้ที่มีคุณสมบัติ ในสาขาอาชีพต่างๆนะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ ได้รู้ว่ามีอาชีพใดบ้าง นะฮะ ที่มีความเชี่ยวชาญในวิชาชีพนั้นๆ ทั้งหมดเจ็ดสาขาด้วยกัน สามารถไปอยู่เคลื่อนย้ายไปอยู่ในประเทศ ในอาเซียนของเราได้อย่าง เสรีและก็ถือว่าถูกต้องตามกฎหมายด้วย นี่ครับเรามาดูนะครับแปดอาชีพนะครับ มีอาชีพอะไรบ้าง ทันตแพทย์ รักษาอะไรครับหมอรักษาอะไรฟัน หมอก็รักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอันนี้รวมกัน นะ พยาบาล การท่องเที่ยว เออการท่องเที่ยวนี่นักเรียน หมายความว่ายังไงฮะ ก็ เราก็ไปทำงานในสถานที่ต่างๆนะครับ เช่นในโรงแรมอย่างนี้ นะฮะ วิศวกร สถาปนิก นักสำรวจ และพวกการบัญชีนี่คือ เจ็ดสาขาหรือแปดสาขาเนี่ยแหละครับนะทันตแพทย์กับหมอนี่อาชีพเดียวกันนะครับ เนี่ยถือว่าเคลื่อนย้ายได้อย่างเสรีและถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทีนี้เราไปดูเสาหลักสุดท้าย คือเสาหลักที่สามอันนี้ก็จะเป็นประชาคมสังคม และวัฒนธรรม นะครับ ใน เรื่องนี้ นะครับ นักเรียนจะเห็นได้ว่า มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาสังคม นะครับ ในประเทศอาเซียน ที่เอื้ออาทรคือ และแบ่งปันคือช่วยเหลือซึ่งกันและกันในประเทศในกลุ่มประเทศอาเซียน ให้มีความ <coughs> การกินดีอยู่ดีครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ นะฮะ แต่แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้ว โควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่ว ไม่ว่าประเทศใดในอาเซียนโดนเหมือนกันหมด ประเทศเรายังดีนะครับยังดีกว่าประเทศเพื่อนสมาชิกของเราเรายังมีการดูแล นะครับ ที่ดีอยู่นะครับ นอกจากนั้นก็เป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมต่างๆนะพวกป่าไม้นะครับป่าชายเลน ทะเล เนี่ยก็ช่วยกันดูแล เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นยังไงฮะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาพอากาศด้วย ฉะนั้นก็ต้องดูแลให้เขาอยู่กับเราได้นานๆให้ยั่งยืน และยังมีการพัฒนานะครับในด้านการคุณภาพของชีวิตของประชาชนในประเทศอาเซียนเรา ให้พ้นจากความยากจน ให้มีสิทธิมนุษยชนเท่าทัดเทียมกัน และก็เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมของแต่ละชาติ นอกจากนั้นก็ในแต่ละปีแต่ละปีนะนักเรียนทราบไหมครับ เขาก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของประเทศต่างๆในอาเซียน โดยจัดแลกเปลี่ยนไป ประเทศต่างๆก็แลกเปลี่ยนกันเป็นเจ้าภาพนะฮะมีการแสดงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของประเทศอาเซียนนะครับ ซึ่งเป็นการรับผิดชอบร่วมกันนะครับ ทีนี้เราก็จะเป็นการส่งเสริมทางด้านเอกภาพ เอกภาพของทุกคนเลยนะครับ ของประชาชนทุกคนก็อย่างที่คุณครูพูดตั้งแต่ตอนแรก ให้ทุกคนมีการกินดีอยู่ดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะฮะและประชาชนทุกคนก็ได้รับสวัสดิภาพอย่างดีด้วยจากประเทศนั้นๆนะครับ อันนี้ฝากเอาไว้นะครับ ทีนี้เราไปดูเป้าหมายนะครับหนึ่งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ อันนี้เราก็มาดูสิครับว่ามันจะเกี่ยวข้องอย่างไร อันนี้ก็จะส่งเสริมเกี่ยวกับทางด้านการศึกษานะครับ การลงทุนในเรื่องของทรัพยากรมนุษย์นะคือพูดง่ายเลยต้องจัดการศึกษาให้ทันสมัยนะฮะแล้วก็เจ้าหน้าที่ให้เหมาะสม เสริมทักษะในการประกอบอาชีพนะฮะไม่ว่าสตรีเยาวชนหรือว่าผู้สูงอายุตลอดจนผู้พิการนะครับ ส่วนข้อสอง คุ้มครองและสวัสดิการสังคมอันนี้ก็ เป็นการ กำจัดความยากจนที่เกิดขึ้น อันนี้เกี่ยวมาเกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ นะครับ ในเรื่องอาหาร โรคติดต่อ นะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยอย่างตอนนี้ โควิด สิบเก้า นะฮะกำลังกระจายไปทั่วโลก ซึ่งก็รวมถึงอาเซียนเราด้วยแหละ แต่ละประเทศก็ดูแลนะครับ รับมือแก้ไข นะฮะเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ เป้าหมายที่สามนะครับ ก็จะเป็นสิทธิและความยุติธรรมทางสังคม อันนี้ก็จะให้ความสนับสนุนนะครับกับกลุ่มต่างๆนะโดยเฉพาะกลุ่มที่ด้อยโอกาส นะฮะ หรือกลุ่มที่อ่อนแอ นะฮะ กลุ่ม ให้ความคุ้มครองแรงงาน ที่โยกย้ายถิ่นฐานเราจะเห็นว่ามี แรงงานของต่างชาตินะครับที่โยกย้าย ถิ่นฐานก็จะได้รับความสะดวกคือช่วยเหลือกัน นะครับ ยังไงก็ช่วยเหลือกันไปก่อน นะครับต่อไปเป้าหมายที่สี่นะฮะ ก็จะเป็นความ ยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อม อันนี้ก็จะ พูดถึงธรรมชาติและ ก็จะเป็นการช่วยดูแลเกี่ยวกับเรื่องของมลพิษ มลพิษข้ามแดนนักเรียนรู้ไหมคำนี้ นักเรียนเคย ได้ยิน ปัญหาทางใต้ไหมครับ ไม่ใช่เฉพาะทางใต้นะครับ ทางภาคเหนือเราก็มี ฝุ่น ควัน มาจากไหนล่ะครับ ก็มาจากประเทศเพื่อนบ้านเรา เขาเผา เผาป่า เผาป่าเพื่ออะไรเพื่อทำที่ทำกิน นะ ฝุ่นควันดังนี้ที่เกิดจากการเผา มันก็ลอยข้ามแดนข้ามประเทศมา อันนี้ก็ส่งผลต่อ ชีวิตความเป็นอยู่ของประเทศเราได้ นะซึ่งมีปัญหาทุกปีเป็นประจำ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการดำรงชีวิต ของคน ตลอดจนแม้กระทั่งในอย่างเช่นในกรุงเทพเราเนี่ย ก็จะมีฝุ่นควัน ที่เราเรียกว่า พี เอ็ม ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็ ทางราชการก็พยายามที่จะช่วยเหลือ พวกเรานะครับ อ่ะทีนี้เราจะมาสรุปนะครับ ในสองเรื่องนี้สองประชาคมหลังนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจนะครับ นะประชาชนเศรษฐกิจนะฮะ นะครับ แล้วก็ และในเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจเนี่ย ก็จะมีการแลกพูดง่ายๆเลย เราสามารถที่จะไปลงทุนนะครับ นะในประเทศ กลุ่มสมาชิกอาเซียนของเราได้นะมีการแลกเปลี่ยน แรงงาน นะครับ และ แปดอาชีพที่สามารถเข้าไปทำงานได้ ในประเทศอาเซียนได้อย่าง มีอิสระอิสระและก็เสรีภาพ นอกจากนั้นเราก็จะพูดกันถึงเรื่อง ของประชาคมและวัฒนธรรมอาเซียน อันนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของ เป้าหมายนะครับ สังคม นะ ทำให้เกิดเอกภาพให้รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คือพูดง่ายๆให้ประชาชนเขามี ความเป็นอยู่ที่ดี นะโดยช่วยกันสร้างสวัสดิการต่างๆให้กับ ประชาชน นะครับ ทีนี้ไปดูการบ้าน สำหรับการบ้านนะครับที่คุณคุณครูจะฝากท้ายคลิปนี้นะครับ นักเรียนดูนะครับ คุณครูจะให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดอาเซียนนะฮะ ในหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ข้อสาม นักเรียนเห็นหรือยัง นักเรียนเห็นหรือยังง่ายๆ นักเรียนก็เอา ว่าปัญหาต่างๆนะครับ นะครับ เรื่องใดที่มันเกี่ยวข้องกับประชาคมอาเซียน นะ ในหัวข้อใด หัวข้อการเมือง หัวข้อเศรษฐกิจ หัวข้อสังคมและวัฒนธรรม มันเกี่ยวข้องยังไง เอาแต่ หัวข้อหน้าตัวไอ ตัวอักษรหน้าหัวข้อนั้นๆนะมาใส่เท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเอาข้อความมาใส่นะครับ เข้าใจนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะครับ ก็ขอให้พวกเรา ดูแลรักษาสุขภาพนะฮะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าง นะครับ อีกหนึ่งสัปดาห์ครับ เราก็จะได้พบกันแล้วนะครับ นะ ดูแลรักษาสุขภาพไปดีนะครับ วันนี้คุณครู บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ นี่